คุณหมอคิดว่าการเป็นแพทย์ความงามกับแพทย์สายอื่นน่ะมันทำงานต่างกันยังไงคะ
ก็จริงๆต่างกันหนึ่งก็เรื่องของเวลา อย่างที่หมอบอกเวลาเนี้ยเรามีเวลาที่แน่นอน ก็คือทำงานเป็นเวลาอะไรเงี้ยครับจริงๆถ้าคุณหมอท่านอื่นเนี่ยครับอาจจะมองว่า หมอความงามเนี่ยไม่เห็นได้ช่วยคนเลยไม่เห็นได้ช่วยรักษาโรคเลยอะไรเงี้ยแต่สำหรับหมอหมอมองอีกมุมหนึ่งนะหมอรู้สึกว่าคนไข้หรือว่าลูกค้าที่เขาเข้ามาที่คลินิกเขามีความทุกข์อย่างเช่นแบบเขากังวลว่าตรงนี้มันไม่ชอบเลยเขาส่องกระจกทุกวันเขาไม่ชอบเลยอะทำยังไงได้บ้างเหมือนเราก็เป็นคนแบบแก้ปัญหาทางนั้นคือเราก็ทำให้เขา
อืม
happy มากขึ้นเราก็เป็นการช่วยคนวิธีหนึ่งช่วยให้เขาคลายความทุกข์เขาทุกข์ตรงนี้เราช่วยเขาได้เขาก็ happy บางคนเขาไม่มั่นใจเลยพอเขาเข้ามาเขารู้สึกมั่นใจมากขึ้นเขาก็จะมีหน้าที่การงานที่ดีขึ้น
อืม อืม อืมมี
อืม
สุขภาพจิตที่ดีขึ้นมีความสุขกับการใช้ชีวิตขึ้นเนาะ
ใช่สุขภาพจิตดีขึ้น ใช่ใช่หมอรู้สึกว่าโอ้ยเนี่ยแหละมันก็เป็นการช่วยคนในวิธีของหมอใช
อืม่ แล้วตอนคุณหมอเริ่มทำความงามคุณหมอก็ มี step การทำงานยังไงบ้างแบบเริ่มไปทำพาร์ทไทม์ก่อนไหมหรือว่าไป full-time เลย
ตอนแรกอะหมอพยายามจะไปศึกษาข้อมูลก่อนหาในไลน์ในอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นมีพาร์ทไทม์มีอะไรเงี้ยแต่หมอรู้สึกว่าคลินิกมันไม่ค่อยได้มาตรฐานเท่าไหร่
อืม
หมอก็เลยจะหาที่แบบมีมาตรฐานหน่อยก็จะไป full เลยครับแต่ว่าเป็นแบบอีกคลินิกก่อนหน้าก่อนที่จะมาอยู่กังนัม